ครับสวัสดีครับผมราชาง่อนร้อยนะครับผม วันนี้จะมา นานา FC มาดู ง่อนร้อย พ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์นำเข้าจากเวียดนามเมืองยาจางนะครับ เดี๋ยวจะพานานาพาชมนะครับ ชุดนี้มีอยู่4ตัวนะครับผม ครับผม ง่อนร้อยเวียดนามนะครับผม อายุ 11-12 เดือนนะครับ ชุดนี้เป็นชุดนำเข้าจากเวียดนามนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ไก่ยังไม่คุ้นนะครับผม ไก่ก็ยังขี้ตกใจอยู่นะครับ ครับ มีอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเวียดนามร้อยนะครับ อายุ 11-12 เดือนนะครับ ไก่เพิ่งมาใหม่นะครับ ไก่ก็ยัง ตกอกตกใจอยู่นะครับ เป็นเวียดนามร้อยทั้งหมดเลยนะครับผม นำเข้าจากประเทศเวียดนามเมืองยาจางนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับผม พอดีไข่เสร็จนะครับ ก็เลยมาทำอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวนะครับ เพื่อจะเอาเข้าผสมใหม่นะครับ สำหรับคนที่สอบถาม และ อยากได้ลูกไก่นะครับผมก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ที่ 0942755006 นะครับ ขอบคุณครับ